ที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย ชีวิตคุณที่ผ่านมาไม่ได้ง่าย ไม่ได้ง่ายเลย มี challenge เยอะมากอะไรแบบเนี้ยนะคะคุณต้องอาศัยความแข็งแกร่ง แข็งแรงมาก ๆนะคะ ซึ่งแล้วก็ความกล้าหาญด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ หลังจากแตงกวาห่างหายไปนานจากการมานั่งอ่านไพ่แบบที่เห็นหน้าหรือที่แบบเห็นแค่มือก็แล้วแต่เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยาก skip ไปดูตรงที่เปิดไพ่ skip ไปได้เลยนะคะ ไปกดที่ time stamp ตรง description box ได้เลยนะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยตอนต้นแป๊บหนึ่งแตงกวาขอแบบถ้อยแถลงอะไรสักหน่อย เนื่องจากแตงกวาหายไปจากการที่แบบจริงๆ คือตั้งแต่ช่วงประมาณปลายมกราจนปลายกุมภาค่ะแตงกวาไม่ได้ลงคลิปเลย1เดือนเต็มเป๊ะเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นแตงกวาก็มาลงเป็นคลิปสั้นใส่เพลง ก็เกือบเดือนแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะได้มานั่งอ่านไพ่แบบนี้นะคะ ซึ่งก็มีคนถามถึงอะว่าไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคิดถึง <laughs> แบบขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคน โดยเฉพาะคนที่แบบยังติดตามอยู่ แล้วก็เป็น followers ใหม่ด้วยนะคะ ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากโดยเฉพาะช่วงที่แตงกวาแบบว่าไม่ได้ลงคลิปเลยประมาณ1เดือนนั้นอะก็ยังแบบมีหลายคนไปตามดูคลิปเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณมากๆจริงสำหรับการ support แล้วก็การแบบว่าคิดถึงกัน <laughs> วันนี้ก็เลยเปิดเพลงคุณเจสันยังนะคะ ตื่นตอนเช้าคิดถึงกันบ้างไหม เขาชื่อเพลงอะไรนะ เขาชื่อเพลงคิดถึงกันบ้างไหมเปลี่ยนชื่อเพลงเขาเฉยเลย ซึ่งแตงกวาก็เลยมีบอกไว้นะคะ ว่าเดี๋ยวแตงกวาจะเวลามานั่งทำคลิปเมื่อไหร่แตงกวาจะบอกว่าแตงกวาหายไปไหนมา จริงๆช่วงนั้นนะคะก็คือมีเรื่องส่วนตัวที่ไป clearing จัดการรวมถึงมันเป็นความรู้สึกอะค่ะว่าแตงกวาแบบอยากจะ clearing แล้วก็shift พลังงานตัวเอง แล้วก็มีเรื่องส่วนตัวที่ต้องจัดการด้วยเนาะก็มันก็จะมี period แบบนี้บ้างนะคะ ซึ่ง <laughs> ที่ผ่านมาแตงกวาก็อาจจะแบบไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าคอยบอกตลอดว่าฉันจะไปไหนมาไหนทำอะไร <laughs> อะไรแบบเนี้ยก็จริงๆขอบคุณมากๆนะที่แบบว่ายังสนับสนุนแล้วก็ยอมรับในความเป็นตัวตนแบบนี้ของแตงกวา <laughs> แล้วก็ นอกจากนี้อะค่ะในช่วงนั้นน่ะแตงกวาคือมีไปเขาเรียกว่า check up ร่างกายใน ประจำปีอะอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทีนี้ก็มีคุณหมอที่ดูแลอยู่อ่ะก็ มีบางอย่างเนาะก็คือคุณหมอบอกว่า ตอนช่วงนั้นนะคะที่แตงกวาไม่ได้ลงคลิปอะคือคุณหมอบอกว่า อ่ะต้องผ่าตัดด่วนเลยแบบเนี้ย ก็เลยแบบว่าไปดูแลสุขภาพตัวเองมาซึ่งแข็งแรงแล้วนะคะผ่าตัดแล้วพักฟื้นแล้วกลับมาแล้วนะคะแล้วก็ในช่วงระหว่างที่เงียบไปไม่ได้ลงคลิปก็ยังโหอีกอย่างหนึ่งที่ต้องขอบคุณเลยคือขอบคุณ ผู้ที่ไว้วางใจแล้วก็ยังเข้ามาเป็นลูกค้าของแตงกวาไม่ว่าจะเป็นบำบัด coaching หรือว่าดูดวงส่วนตัวนะคะขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ตอนนี้ก็แบบ กลับมาแล้วนะคะ <laughs> จริงๆก็แบบทำงานมาตลอดเนาะแต่ว่าตอนนี้คือกลับมาแล้วแล้วก็มาทำคลิปแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็จะได้เจอกันนะคะแล้วก็ รับดูดวงส่วนตัวบำบัด coaching เหมือนเดิมก็จริงๆก็รับมาตลอดนะคะจิตวิเคราะห์ความฝันด้วยถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ไปเจอกันนะคะทักมาได้ที่แอดบ้านอิ่มสุภกะนะนี่ลงไว้ให้ก่อนเข้าเรื่องแตงกวาขออวยพรดีกว่าเนาะเนื่องจากแตงกวาก็มี challenge หลายๆอย่างเนาะรวมถึงเรื่องของสุขภาพด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะมีสุขภาพกายอารมณ์ความรู้สึกจิตแล้วก็จิตวิญญาณแข็งแรงสมบูรณ์ทุกๆท่านนะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆโอเคค่ะ วันนี้นะคะเป็น Collective Clip ไม่ต้องเลือกกองไพ่ทีเนี้ยในแต่ละคลิปเนี่ยแตงกวาจะพยายามไม่ให้เกิน10นาทีเพราะฉะนั้นใน EP เนี้ยในหัวข้อเนี้ยจะต้องแบ่งเป็น2 EP แน่ๆเดี๋ยวแตงกวาจะแบ่งเป็น2 EP แตงกวาทำไม่เกิน10นาทีเพราะว่า แตงกวาลงหลายแพลตฟอร์มนะคะก็ มันจะมีบางแพลตฟอร์มที่ ยาวกว่านี้ไม่ได้เนาะแล้วก็จริงๆคนส่วนใหญ่หลายๆคนที่มาดูทางช่องอ่ะก็อาจจะไม่ได้ชอบดูยาวมากนักแต่จริงๆอ่ะแตงกวาก็อยากทำคลิปยาวๆนะเดี๋ยว ไว้ว่ากัน <laughs> แต่คลิปยาวแตงกวาอาจจะไม่ได้ลงทุกแพลตฟอร์มนะคะอ้ออีกอย่างนึงแตงกวาขอประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะตอนนี้แตงกวาเปิด อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะบ้านมะนาวนะคะมะนาว8อะ Lemon 8มีใครเล่นบ้างไปกดติดตามหน่อยสิตอนนี้แบบมีคนอยู่ประมาณแบบหลักร้อยเองอะก็คือมีคน request มาบอกให้ไปเปิด request มาเยอะๆเยอะๆก็เลยแบบโอเคเปิดก็ได้ก็มองว่า มันอาจจะเป็นความสะดวกให้กับผู้ติดตามของแตงกวาที่เล่นหลายๆแพลตฟอร์มแล้วเวลาคุณกำลังอยู่ในแพลตฟอร์มไหนคุณก็ไม่ต้องสวิชไปสวิชมาใช่ไหมพวกคลิปสั้นอะไรแบบเนี้ย คุณก็จะดูได้เลยนึกออกไหมคะก็อำนวยความสะดวกแล้วก็ไปติดตามหน่อยนะมีคน request มาก็เลยติดแบบไปทำให้นะคะดังนั้นก็ช่วยติดตามหน่อยช่วยสนับสนุนหน่อยจะได้มีกำลังใจนะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะ หัวข้อเนื่องจากหายไปนานเวลากลับมาอยากเปิดหัวข้อด้วยอะไรที่มันแบบ fulfill เป็นแบบเป็น message จากนางฟ้าอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาทำหัวข้อนี้แหละสิ่งที่นางฟ้านะคะ เทวดานางฟ้าอยากบอกเรานะคะขอ channeling กับเบื้องสูงนิดนึงนะคะ ซึ่งวันนี้ตั้งแต่อยากใช้สำรับของคุณแม่โดรีนเวอร์ชัวนะคะ เพราะว่าเป็นแบบเก่งในเรื่องการ connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน แล้วก็งานคุณแม่จะเป็นงานแบบงาน rare งานหายากแล้ว แล้วตั้งก็ชอบงานคุณแม่โดรีนมากนะคะ วันนี้ก็เลยใช้งานของคุณแม่ทั้งสองสำรับเลยนะคะ Life Purpose นะคะกับ Magical Mermaids and Dolphins นะคะโอ้โหคุยกันยาวมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะมี EP ถัดไปถัดไปนะอ่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเปิดอันนี้ด้วยค่ะ เป็น Oracle เหมือนกันเป็น Instant Magic Oracle แต่ไม่ใช่ cards นะ ไม่ใช่ไพ่นะ เป็นหนังสือนะคะ เป็น book นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแบบ connect แล้วก็ random แบบเปิดกัน Strength ขึ้นมาดีเลยอ่ะ ดีอ่ะ ดี <laughs> รีบรับไว้เนาะ เป็นแบบความแข็งแกร่ง เออแตงกวาเพิ่งอวยพรเนาะ ให้ทุกคนแข็งแรง แล้วก็แข็งแกร่งทางจิตวิญญาณด้วยเนาะ เดี๋ยวแตงกวาขอเปิดหลาย ๆ ใบก่อน อุ๊ย ติดมา อุ๊ย มีคริสตัลออกมา วันนี้แตงกวาเพิ่งไปเรียน เกี่ยวกับเรื่องพลังงานเพิ่มมา แล้วก็มีการ connect กับคริสตัลด้วยเนาะ พอดีเลยอ่ะ อยากเมามอยมากด้วยเลย แต่เดี๋ยวเวลามันจะแบบเหลือน้อย แล้วก็ leadership นะคะไพ่สวยไหม ขอโทษนะมันติดเงาเงาไฟอ่ะ <laughs> โอเค อ่ะ ขออีกสองใบได้ไหม Environmentalist อ่ะ ไม่ได้เปิดให้ดู เหมือนแบบผู้รักสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ builder ผู้สร้างcreator ก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่เราควรรู้ในเวลานี้คือ ตอนนี้คุณตังกว่าหลาย ๆ คนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย ชีวิตคุณที่ผ่านมาไม่ได้ง่าย ไม่ได้ง่ายเลย มี challenge เยอะมากอะไรแบบเนี้ยนะคะคุณต้องอาศัยความแข็งแกร่ง แข็งแรงมาก ๆนะคะ ซึ่งแล้วก็ความกล้าหาญด้วยไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตดุจนักรบ <laughs> วีรบุรุษวีรสตรีนะคะ ซึ่งเทวดานางฟ้าก็มาบอกคุณว่า confirm ว่าคุณแข็งแกร่งจริง ๆนะคะสิ่งหนึ่งที่ตังกวาว่ามันออกมาเราสอดคล้องกันคือการใช้พลังงานธรรมชาติเพิ่มเติมเนาะคือใช้คริสตัลก็ได้ถ้าคุณชอบนะคะ หรือการเข้ากลับเข้าหาธรรมชาตินะ อาจจะไป connect กับธรรมชาติมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ เวลาใกล้หมด แล้วอีกอย่างเนี่ย คุณก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงด้วยสิ ซึ่งเนี่ยดีแล้ว ถ้าเกิดว่าช่วงที่ผ่านมาหรือเมื่อเร็วๆนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีพลังอำนาจในตัวเอง จดจำให้ได้ว่าสิ่งนี้คือตัวคุณ แล้วคุณจะได้ไปเป็นผู้สร้างหรือ builder หรือ creator ชีวิตของค่ะสำหรับ EP นี้แตงกวาต้องขอฝากไว้เท่านี้ก่อนจริงๆเนาะก็มันคิดถึงกันใช่ไหมก็ต้องแบบบอกเล่าเรื่องราวกันนิดนึงเนาะก็เพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ทั้งหมดของคุณนะคะรับพลังงานไปก่อน แล้วเดี๋ยวมาต่อกันใน EP หน้า ถ้าใดสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัด coaching ก็แอดบ้านอิ่มสุภกะนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย